เป็นเนื้อเรื่องประวัติศาสตร์ยิงกราดเกลื่อน ญี่ปุ่นเยือนเกาะตงจี๋กดขี่ผลาญ
攻撃許可を求む。
ชาวประมงกล้ำกลืนฝืนประมาณ พวกเขากลับสังหารเลือดสาดเซ็น เรือเชลยอังกฤษใกล้จมลึก ห้วงสำนึกช่วยคนยามทุกข์เข็ญ คือชีวิตคือเลือดเนื้อคือคนเป็น จะทนเห็นตายไปอย่างไรกัน แม้มือเปล่าเราสู้อย่าดูหมิ่น จนตายดิ้นก็จะช่วยให้พลิกผัน พันชีวิตร่วงโรยสู่อนันต์ ฝากชีวันใต้สมุทรลาสุดไกล
เฮ้ย เรือจะจมแล้วจะทำยังไงอะอย่าไปช่วยคนอังกฤษนะ เพราะว่าการช่วยคนอังกฤษจะทำให้ทั้งเกาะตงจีเจอกับหายนะนี่มันเป็นเรื่องของมนุษยธรรม จะทนเฉยอย่างนี้ได้ยังไง เราต้องสู้หรือเปล่า จูอี้หลงมา เรากรี๊ดอูเลยมา เพื่อนกรี๊ดเฮ้ยโอ้มันไม่มีช่วงให้เราพักหายใจเลย มันพักหายใจได้แค่ไม่กี่วินาที พี่คุยกันรู้เรื่องไหมวะ <laughs> เข้าใจกันด้วยจิตใจอะดีมาก ขอแบบกดไลค์แบบ แค่แบบว่าคลอเบ้าอะมันหดหู่ทุกฉากเลยโอ้ยอูเลยก็น่ารักมาก10 เต็ม 10ไม่หัก ชอบมาก ชอบจริงๆ